ไทยนิยมวันนี้คุณจะได้รับฟังเพลงใหม่ของศิลปินสาวอดีตไอดอลกับการเดินทางสายดนตรีเส้นทางใหม่ที่จะมาเอาใจคนที่แอบชอบแต่ก็อยากบอกให้รู้ว่ารักจากเธอคนนี้เคกี้ และต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รับฟังกลุ่มนักดนตรีจากอีสานบ้านเฮาที่จะมาปลุกความสนุกด้วยท่วงทำนองสุดมันครบเครื่องครบรสผสมผสานดนตรีสากลเคล้าเสียงพิณสร้างกลิ่นอีสานโมเดิร์นไปกับอีสานฟิวชั่น และตอนนี้ขอเชิญคุณผู้ชมมารับฟังบทเพลงสุดคลาสสิกที่จะทำให้คืนนี้ของคุณหลับสบายถ่ายทอดความไพเราะผ่านน้ำเสียงของนักร้องสาวมากความสามารถที่แค่เห็นใบหน้าได้ยินน้ำเสียงก็การันตีความละมุนที่ได้จากหญิงสาวคนนี้ปนัดดา เรืองวุฒิ
คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใด หรอกนะ เพราะฉัน ยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้ดาวลางเลือนเสียงนกละเมอ เสียงเรไรบรรเลงเรียกขวัญ ตัวฉันนั้นจะคอยดูแล ป้องกัน ริน ยุงไรเข้ามาใกล้เธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน จงพริมตาแล้วนอนเสียนะเจ้านอน เสียงเจ้าแมวเกเร ก้องดัง ฟังสิเจ้าจงฟังลืมเธอ ความหลัง เพราะฉัน ยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใด หรอกนะ เพราะฉัน ยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน หลับตา สิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน สิ่งที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้าย หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน
เวทีไทยนิยมของเราในช่วงเพลงดังข้ามเวลาวันนี้ขอต้อนรับคุณปนัดดา เรืองวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดาวกระดาษในหัวใจของคนไทยทุกคน
อ่
ขอบคุณค่ะ
มองขึ้นท้องฟ้าเห็นดาวผมก็จะคิดถึงดาวกระดาษของคุณปนัดดา
า อือหือคุณหวานมาก
ขอบคุณมาก เพลงใหม่ล่าสุดเลยนะ
หวานมากเห็นบอกว่าคุณมีหลายครั้งร้องเพลงร่วมกับคุณจ้าจ๋า
<laughs> ดอกกระดาษ
ครับ
ก็มีร้องเพลงดาวกระดาษเหมือนกัน
อ่า
อ่าแน่นอน
ใช่ไหมชอบใช่ไหม
ครับ ใช่
เหมือนผมผมว่าเป็นเพลงที่แบบเราจะจำคุณปนัดดาในเพลงนี้ได้แต่ต่อไปผมจะจำเป็นเพลงหลับตานี้แหละ
อืม
เมื่อสักครู่ผมฟังเพลงหลับตาในเวอร์ชั่นที่คุณปนัดดาร้องเนี่ยส่วนตัวผมผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหเพลงนี้เวลาสุภาพสตรีร้องเนี่ยทรงพลังแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมเพราะมากเลยแต่ต้องถามอาจารย์มดก่อนครับ
ครับผม
บทเพลง เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฟังไปหลับตา ผมแบบคุณ
หลับไหมคะ
คุณผมไม่หลับนะผมว่าแบบมีพลังอะไรบางอย่างที่ผมสัมผัสได้โดยส่วนตัวคนทำเพลงเป็นยังไงครับอาจารย์มด
โอ้จริงๆชอบมากครับเพราะว่าผมก็ได้สื่อสารกับพี่นัทนะเราก็ทำงานแล้วเราก็คุยกันทางไลน์นะครับว่าเอ้เราจะทำเป็นยังไงดีเพื่อไม่ให้เหมือนเดิม
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเราขึ้นมาแบบน้อยๆเหมือนกับ กล่อมนอนแต่จริงๆแล้วเพิ่งทราบจากพี่พี่นัทว่า <laughs> จริงๆแล้วเพลงนี้ใช้ทำอะไรนะครับพี่
เป็นเพลงที่คุณพ่อใช้ปลุกตอนเด็กๆค่ะ
ใช้ปลุกหรือว่าใช้
โอ้โห
ใช่
กล่อมนอนนะฮะ
ใช้ปลุกตอนเช้าค่ะ
ใช้ปลุก ตอนเช้า
ใช่ค่ะ
หมายถึงคุณพ่อขับร้องบทเพลงนี้
เปล่าค่ะ คือคุณพ่อแบบเล่นเครื่องเสียงใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
แล้วนั้นก็หลับอยู่ทีนี้เกิดสุนทรีอะไรยังไงมาก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม
หลับลึกๆอยู่เขาเปิดแต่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 ขึ้นมาแบบว่า
อืม
เปิดลำโพงอัดเข้าหน้าเลยอะค่ะ
อ่ะเท่านั้น
ใช่
พูดซะเห็นภาพเลยครับคุณนัท
คือ โชคดีที่เขาไม่ได้เปิดพวกเพลง
ครับ
heavy metal หรือว่าแบบเพลงที่มันหนักหน่วงกว่านี้ ยังปราณีใช้เพลงหลับตาปลุกเนี่ยค่ะ
อืมจริงๆเหมือน
ไม่
ขอโทษนะคะ
กับว่าหลับตาซิที่รักแต่ว่าแต่ว่าให้ลูกสาวตื่น
เมาส์คุณพ่อ ตื่นค่ะ
อ๋อด้วยบทเพลงนี้คุณพ่อเคยบอกไหมทำไมถึงเลือกบทเพลงนี้ในการปลุกคุณนัท
ไม่กล้าถามเหมือนกันค่ะตอนเด็ก
อ๋อ
คือผมผมอยากจะบอกอย่างนี้คือ
ๆ คือไม่มีโอกาสได้ถามมากกว่าค่ะ
เออ
ครับ
หัวยุ่งขึ้นมาแล้วก็รีบไปอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วค่ะ
แต่แต่ว่าฝังไว้อยู่ในหัวเราเนอะไอ้นี่เป็นบทเพลงนี้บทเพลงนี้ของใครนะอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนในที่สุดคุณนัทที่ชอบขับร้องก็เคยร้องเพลงนี้เหมือนกัน
เอาจริงๆคือไม่เคยร้องเลยนะคะ
อืม
เอามาร้องแบบจริงจัง
โอ้ ครับ
ที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
อ
แล้วการร้องอย่างจริงจังครั้งแรกของคุณนัทเนี่ยนะครับกับฝีมือการเรียบเรียงของอาจารย์มดและวงของเราเนี่ยทำให้บทเพลงหลับตาที่เป็นเพลงที่มันอบอุ่นมากๆนะครับจริงๆเข้ามาจากอัลบั้มคืนรักที่อบอุ่นของพี่แต๋มชรัตน์
ืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
อันนี้คือชื่ออัลบั้มเลยนะ
ชื่ออัลบั้มนะครับแต่ว่าการ
ครับ
arrange เพลงซึ่งคุณปนัดดาร้องไปแล้วได้แสดงพลังเสียงเมื่อสักครู่ผมคิดถึงเพลงอะไรทราบไหมคุณอาม
ครับ
เพลงอะไรคะ
Don't Cry for Me Argentina
อื
เป็น
ม
คือมันค่อยๆ
ภรรยาประธานาธิบดีกันเลยทีเดียว
ฮะ
โอ้โหเป็นปนัดดาเปรองเลยคืออย่างนี้ มันจะค่อยๆขึ้นไล่ไล่ไล่แล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เขากระแทกมวลพลังเสียงออกมาเนี่ยโอ้โห
ผมชอบตอนท่อนแบบหลับตาในช่วงสุดท้ายที่ยกคีย์ขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
หลับตา ที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้
อาจารย์มด arrange มานี่โหดร้ายมากนะ
โอ้จริงๆผม
ถ้านับจังหวะไม่พอดีเนี่ยนะเอาใหม่ทั้งหมด
หลงได้หลงได้หลงได้ครับ
นี่เป๊ะมากเลยสุดยอด
กว่าจะเป๊ะก็นักดนตรีก็สีจนนิ้วเปื่อยเหมือนกันนะคะ
<laughs> วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่มาเยือนในรายการนี้อยากฝากอะไรกับคุณผู้ชมไหมครับเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงหลับตาแล้วก็หลายๆเพลงซึ่งเป็นบทเพลงทรงคุณค่าทั้งนั้นเลยนะคะที่ศิลปินหลายๆท่านเอามาถ่ายทอดเขาเรียกจริงๆภาษาวัยรุ่นก็จะเรียกเอามา cover อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ ยังคงความสวยงามสละสลวยของเพลงรุ่นเก่าๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้เพราะว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนไทยยังรู้สึกถึงความเป็นไทยอยู่ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ปนัดดาเรืองวุฒิครับขอบ
ขอบพระคุณ
ะขอบคุณค่
คุณครับ
มากนะครับผม
ครับ
ะ
เราพักโฆษณากันนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในรายการนี้รายการไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
ถ้ามีใครชอบทำแบบที่ฉันทำแต่ว่าเขานั้นมีใจ
หากใครนะคะอยากสัมผัสถึงบรรยากาศของสภากาแฟแบบเมื่อสมัยหลายสิบปีก่อน ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ที่ร้านเอ็กเต็งฟูกิย่านเยาวราชค่ะ แม้ตอนนี้จะเรียกว่าร้านกาแฟตามยุคปัจจุบัน แต่ร้านนี้นะคะยังคงให้ความคลาสสิกของสภากาแฟโบราณในตำนาน ที่สืบทอดกิจการจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า หนึ่งร้อยสี่ ปีเลยค่ะ แค่ป้ายรายการอาหารและเครื่องดื่มที่แปะให้ลูกค้าเลือกสั่งอยู่บนผนัง ก็สามารถสร้างบรรยากาศจีนโบราณให้เราได้มากเลยค่ะ อยากทราบว่าที่มาของชื่อร้านเอ็กเต็งฟูกิเนี่ยแปลว่าอะไรเหรอคะ
เอ่อคำว่าเอ็กเต็งแปลว่าผลผลิตที่มีประโยชน์ค่ะ
โอ้
เป็นภาษาไหหลำ
ค่ะ
ค่ะอากงเป็นคนตั้ง
แล้วอย่างนี้เนี่ยร้านเปิดมาแล้วกี่ปีคะ
พศสองพัน สี่ร้อยหกสิบสอง ก็หนึ่งร้อยสี่ปีค่ะ
หนูได้ยินมาว่าที่นี่นะคะ เหมือนกับสภากาแฟสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนมีอยู่ร้านเดียว
มันมันเป็นยังไงคะพอดีแบบหนูไม่ทันเลยสภากาแฟ
มันก็จะมีมันก็จะมีลูกค้าเป็นช่างไฟช่างน้ำช่างประปาช่างอะไรพวกนี้ก็จะมานั่งคุยกันตอนเช้าก็จะมารวมกันที่ร้านกาแฟเนี่ยช่วงเย็นก็จะกลับมากันอีกถ้าคนที่ไม่มีงานทำก็จะมานั่งคุยกันสัพเพเหระข่าวเคิร์อะไรพวกนี้
โอ้แล้วสมัยนั้นเนี่ยขายกาแฟแก้วละกี่บาทคะ
ค่ะ ที่อากงบอกว่าแม่บอกก็น่าจะสลึงหนึ่ง
อย่างการชงกาแฟนี่คือแบบว่าใช้อะไรบ้างในการชง
มันเป็นชาซีรอนนะคะที่ร้านจะเป็น signature ก็คือชาซีรอนเป็นชาของศรีลังกาจะมีความหอม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอย่างเมล็ดกาแฟที่ใช้ก็คือใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือคั่วเองชงแบบใช้ถุงชาด้วยเตาถ่านด้วย
คั่วเอง ใช่ใช่คั่วเองบดเองแล้วก็มามาชง
เมนูเด็ดที่คนชอบสั่งกันเป็นเมนูไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาซีรอนแล้วก็ขนมปังสังขยานะคะกาแฟก็มีโอยุวะโอเลี้ยงค่ะ แล้วพอช่วงรุ่นหลังก็จะมีสั่งติ่มซำมาเพิ่มที่เราทำอาม่าช่วยทำแล้วก็สั่งติ่มซำอาหารเช้าเพิ่มมาทีหลัง
อืม ที่นี่นะคะตกแต่งถึงสองชั้นแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะอยากทราบว่าแรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านนี้คืออะไรคะ
โอ้หลานๆก็เห็นว่าไม่มีลูกลูกค้ามันเริ่มหายอะค่ะถ้าไม่ทำก็คือถ้าลูกค้าหายก็คือเราก็เราก็เลิกตามลูกค้าไปเขาก็เลยน้องชายก็บอกว่าให้ทำใหม่ดีกว่า
อื ม ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาทานเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนบ้างคะ
คนไทยก็มีวัยรุ่นแล้วก็มีต่างชาติก็พอมีค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เลยมีพวกฝรั่งคนจีนเข้ามาไต้หวันสิงคโปร์มาเลมาเยอะเลยค่ะ
อืม อ๋อก็คือแบบมีมีหลายชนชาติมาที่นี่เนาะร้านนี้เปิดปิดวันเวลาไหนบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะเปิดตีห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะเชิญมาใช้บริการได้
ร้านเอ็กเต็งภูกีนะคะเป็นอีกหนึ่งร้านค่ะที่รายการไทยนิยมของเราแนะนำให้มานะคะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เช้าตรู่ยันค่ำเลยค่ะจะมาทานอาหารเช้านะคะหรือว่ามาทานมื้อกลางวันหรือจะนั่งชิลๆนะคะทานเป็นอาหารเย็นก็ได้เหมือนกันค่ะแนะนำให้มานะคะ
โคโรชัว Mitsubishi Xpander Cross สถานีบริการน้ำมัน พี ที